ราศีที่ป25ี2,557มีเกณฑ์ <TH verw updating> ลงจากฐานคือราศีมีคนถูนะครับราศีเมทุนและกรากฎครับจะเห็นได้ว่าใน2องราศีหลักที่น <benim S 2> <rawd unre> ่าสนใจ มีเกณฑ์ได้เจอคู่รักคู่ใจที่เคยร่วมบุญร่วมวาสนาแปลว่ามีโอกาสที่จะสมหวังสมใจทั้งถูกต้องตามกฎหมายและตามประเพณีจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนในช่วงประมาณปีพุทธศักราช2,556ปีที่แล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปปลายจนถึงครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช2,557 แปลว่าในปีพุทธศักราช2557ชาวราศีมีถุนมีเกณฑ์สมหวังลงเอยในความรัก17มิถุนายนปี2557ไปแล้วจนถึงกลางปี2558ชาวราศีกรกฎได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีโคจรทับเรือนชะตามีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนาลงเอยในความรักลงจากคานอันเนี้ได้สมใจด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลท,ที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบปันธงที่ว่าในปีพุทธศักราช 2,557ราศีที่มีเกณฑ์ลงจากคารได้แก่ชาวราศีมิถุนและชาวราศีกรกฎฟันธงครับ ต้งกระฎและเมทุนนะคะมีเฮนูเล่นมีแฟนแล้วแล้วของของก้ก็มีก็มีแฟนคบอยู่แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบจะแต่งงานอะไรนะย่าไม่บอกกูเลยไม่ใช่พี่ไม่่หรอเฮ้ยลูกปฏิเศษแบบมีความสุขด้วยอ่ะไม่ได้ปนิเศษแบบไว้เนื้ออะไรนะไวหน้า เคยคิดไหมคะเป็นทะเลเป็นอะไรเป็นยังไงถ้าถ้าถ้าให้คิดจริงๆก็ก็มีค่ะมีอยากหนูชอบทะเลและชอบดอกไม้แต่ว่าก็ยังยังไม่รีบค่ะไม่รีบเลยจริงจริเพราะว่าต้องดูแลพ่อแม่ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ก็ไม่สบายแล้วก็พ่อสบายดีค่ะ เร็วแรงมี็นผลงานอะไรคะไหนลองฝากผู้ชมไ้ติดตามชมกันได้ตอนนี้นะคะก็จะมีออนแอร์เร็วๆนี้ค่ะเรื่องนางร้ายซัมเมอร์แล้วก็ในสวนขวัญค่ะทางทั้งสามมูลเลยนี่เข้ามาละครเต็มตัวเลยตอนนี้และก็ซิทคอมก็ติดตามชมได้ส่วนของน้องโก้นะคะก็ได้บอกไปทั้งเรื่องของงานเพลงแล้วก็งานละครก็ติดตามกันได้ข้อนี้ตอบถูกไป7คนเอาทั้ง7คนนั่นแหละมีใครบ้างอาจารย์ลิงครับมีบูบูนะครับมีคุณโก้เองนะครับ มีพี่ตั๊กมีอเล็กมีหนูเล็กมีคุณบอลแล้วก็มีน้องแจ็คคมาจับทงกันเลยจ้ะแลนี่ทีมราบเงนขวัญถุงสนับสนุนโดย AIS 3 G 2 0 0 1ค่ะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าเจ็ท่านนี้ใครจะได้เงินขวัญถุงจาก AIS ไปอ่ะนหนพี่จิพี่ลิงค์ขานจับทงนะคะอ่เชิญค่ะเชิญเลยค่ะคนละหนึ่งคนละหนึ่งหยิบไปได้ ไครเหลือใครเหนเหลือที่แรหนือต้งตึ๊ใครครับอ้าเห็นไหมเห็นไหมดวงจีที่สุดเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะน้องก็รับเงินขวัญถุงจาก AIS 3G 2 0 0พัไป1,000งบาทค่ะไม่น่าเชื่อนะคะ น้องโก้จะมอบให้กับสุภาพสตรีต่อใช่แล้วพุ่ขพี่อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ครับถ้าคนเราฉลาดเราจะรู้ว่าสีทองเนี่ยถึงจะได้พี่แต่งอาพี่ว่านูโงหรอไม่ได้พูดพี่ไม่ได้พูดแหมคนสวยๆเนี่ยมาครั้งแรกไม่จะได้อะไม่น่ารักเลย แปดราศีเราจะมาดูกันในอาทิตย์หน้าว่าจะเป็นยังไงบ้างของปี57อีก8ราศีที่เหลือนะคะวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมสึกของเรา12ท่าน12ราศีค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับแล้ววันนี้นะครับท้ายรายการอาจารย์ลักษณ์นะครับก็มารอฟันธงเรื่องของดวงเมืองให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบกันด้วยนะครับและขอขอบคุณลูกบวงสวยๆจากบอลลู ค่ะอาทิตย์หน้ากลับมาติดตามการพยากรณ์อีก8ราศีที่เหลือค่ะวันนี้ลาไปก่อนอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่กับรายการศึก12ราศีสวัสดีค่ะสวัสดีครับทพ่คนของสา,ราลราหูเล็งดวงชะตาโขนทั่วแผ่นดินวิเคราะห์ว่าดวงเมืองแตกนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช2555จนถึงปีพุทธศักราช2557จะเห็นได้ว่า เราเจอภัยพิบัติมาตั้งแต่ปลา,ายปีพุทธศักราช2554มาหาภัยพิบัติที่เกิดจากน้ําแล้วเรามาเจอเหตุเพศภัยอีกครั้งในปีพุทธศักราช2556นี่เป็นปรากฏการณ์ของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในแผ่นดินประการหนึ่งและที่สําคัญก็คือว่ามหาภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นอันเกิดจากธรรมชาติอันเกิดจากมนุษย์ยังจะปรากฏอยู่จนตลอดปีพุทธศักราช 2,557. ปวงชนชาวไทยให้เชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่าประเทศไทยมีพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบุรพากษัตราบุรพากษัตรีพระบารมีของพระมหากษัตริย์จะคุ้มครองรักษาเป็นฉัดแก้วกั้นเกตหากปวงชนชาวไทยยึดมั่นในศาสนาที่ตัวเองศรัทธาและเคารพถือภัทยที่เกิดขึ้นจากดินน้ำลมไฟจะแก้ได้ด้วย การมีธรรมะจะลดและทุเลาเบาบางลงไปหรืออาจจะรอดหรือผ่านพ้นแบบไม่น่ากลัวภัทยที่ผมกลัวมากที่สุดที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินในปีพุทธศักราช2557คือหนึ่งภัยที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวหรือแผ่นดินแยกสามารถผ่านพ้นได้ด้วยรักสามาคัคคีจงรักพักดีและยึดมั่นในการสร้างคุณงามความดีและบุญกุศลครับ